โอเค เมื่อกี้หลุดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้นะครับ อ่า สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายซับไทยเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาทำ Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านเอาเรื่อง episode สามนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อก็คือเกม Final Fantasy 16 นะครับผม อ่า เนื่องจาก Final Fantasy นี้เปิดตัวมาแล้วนะครับ อ่า ในเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้ผมจึงมาทำ Podcast ของเรื่อง Final Fantasy 16 กันนะครับว่า มันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับสำหรับ ตัวอย่างเกมที่เขาได้ปล่อยออกมานะครับผม ผมได้สรุปเป็น หัวข้อออกมาละ อ่า วันนี้ก็มา Podcast มาอ่านเอาเรื่องกันนะครับ โอเค เกริ่นไปแล้วนะครับ เราก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ มา อ่า เกม Final Fantasy 16 นะครับ ก็เปิดตัว ในงาน ps5 นะครับ Showcase นะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ตัวเกมนั้นเป็นเกมแนว Single Player Action อาร์ พี จี เหมือนเดิมนะครับ เป็นเกม อาร์ พี จี เหมือนเดิมเนาะ โอเค โลโก้ทางด้านขวาเนี่ยก็เป็นโลโก้เกมนะครับ เป็นรูปของฟีนิกซ์นะครับกำลังต่อสู้กับ อีฟริกนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์อสูรนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ เนาะ โลโก้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูโปรดิวเซอร์นะครับ โปรดิวเซอร์ของเกมนี้นะครับ ก็คือคุณนา นาโอคินะครับโยชิดะนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ สำหรับ Final Fantasy 16 นะครับ ส่วนทางด้านด้านขวานี้ก็คือคุณฮิโรชิ ทาคาอินะครับ เป็นอดีตโปรดิวเซอร์ของ เกม The Last Remnant นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โลโก้ทางด้านขวานี่ The Last Remnant ก็เป็นเกม อาร์ พี จี ของ Square เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็เคยได้เล่นนะครับ สนุกอยู่นะครับ แต่ผมเล่นไม่จบนะครับ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างยากแล้วก็ ยาวนะครับสำหรับเนื้อเรื่องนะ นี่ก็คือบุคลากรสำคัญของเกม Final Fantasy 16 นะครับ ทั้งสองคนนี้นะครับ เป็นหัวเรือนะครับสำหรับ Fantasy ครั้งที่ สิบหก นี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับเรามาดูเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับของ Final Fantasy 16 นะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับที่ทาง Square ได้ปล่อยมานะครับ Square Enix นะครับได้ปล่อยออกมา ตัวอย่างเกมนะครับถูกปล่อยออกมาในชื่อของ Awakening นะครับ เป็นการตื่นของพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โลกของเกมก็เป็นโลกแฟนตาซีเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นอยู่ในยุคกลางนะครับ เป็นยุคของการทำสงครามนะครับ ของอาณาจักรต่างๆนะครับ เป็นอยู่ในยุคของการทำสงครามฟันดาบ เวทมนต์อะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการกล่าวถึง ผู้อัญเชิญอสูรนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญของสงครามเลยทีเดียวนะครับ ผู้อัญเชิญอสูร คืออัญเชิญอสูรมาใช้ พลังนะครับ ในการทำสงครามนั่นเองครับ ก็มาดูรูปทางด้านซ้ายนะครับเนี่ย เป็นรูปของการทำสงครามกันนะครับของอาณาจักรนะครับต่างๆยังมีการขี่โจโคโบนะครับ เจ้าโจโคโบไก่เหลืองนะครับ ในการทำสงคราม เหมือน Final Fantasy Tactics นะครับ ด้านขวานี่ก็คืออสูรชีวานะครับ อสูรแห่งนะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีเนาะ อสูรก็จะถูกเชิญออกมาต่อสู้กันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือ หน้าแรกเนาะมาดูหน้าต่อไปกันนะครับ ตัวละครสำคัญในการดำเนินเรื่องนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ มีสามตัวสี่ตัวนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวเอกนะครับ ตัวเอกของภาคสิบหกนะครับ ตรงกลางนี่ก็เป็นนายน้อยนะครับ ทางด้านขวาที่ก้มอยู่ก็เป็น ข้ารับใช้ผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ส่วนทนด้านขวาสุดนี่ก็เป็น สาวใหญ่นะครับ เรายังไม่แน่ใจบทบาทของเขานะ อ่านี่ก็คือตัวเอกของเรานะครับ ที่หน้าตาหล่อๆนะครับ ตัวเอกก็คืออัศวินนะครับ ที่ได้รับหน้าที่ให้ปกป้องเจ้านายนะครับ นายน้อย เสื้อแดงๆนี้นั่นเองครับ จากนั้นวิดีโอก็ตัดมา gameplay นะครับ gameplay ก็มีการต่อสู้อย่างรวดเร็วนะครับ เป็น action อาร์ พี จี นะครับ ก็เหมือนภาค Final Fantasy สิบห้า นะครับ แล้วก็ เหมือน Final Fantasy เจ็ด Remake นะครับผม ประมาณนั้นนะ จากนั้นนะครับก็เป็นภาพของเด็กน้อยนะครับ ถูกทำให้พลังบางอย่างตื่นขึ้นมานะครับ ท่านนายน้อยเสื้อแดงนะครับ คนนี้ครับ มีคนถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเขานะครับทำให้เขา ระเบิดพลังออกมานะครับ มีการเรียกอสูรฟินิกซ์ออกมาครับเนี่ย อสูรฟินิกซ์เป็นนกไฟนะครับ ออกมา แล้วก็มีการเรียกอสูรไฟอีฟริกออกมาด้วยนะครับ อสูรอีฟริกถูกเรียกออกมานะครับ แต่ว่าทำไม อสูรไฟถึงมีถึงสองตัวนะครับ ถูกอัญเชิญออกมา ในคราวเดียวกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัดมาที่อสูรทั้งสองตัวนี้กำลังจะ พุ่งเข้ามาต่อสู้กันนะครับ อสูรทั้งสองตัวมีชะตาที่ต้อง สู้กันอย่างนั้นหรือนะครับ รู้กันสู้กัน <laughs> โอเค ตัดไปที่ภาพต่อไปกันนะครับ อ่าภาพต่อมาก็คือ เป็นตัวละครเอกนะครับตัวตัวละครเอกในตอนวัยรุ่นนะครับที่กำลังเลือดร้อนนะครับเนี่ย ตอนที่ยังเป็น อัศวินปกป้องนายน้อยนะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ที่ trailer ที่ตัวอย่างนะครับปล่อยให้เราได้ดูนะครับว่า น่าจะเป็นตัวเอกในตอนโตนั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตาเขาค่อนข้าง มีความเศร้านะแสดงว่า เขาต้องผ่าน เรื่องราวอะไรบางอย่างมานะครับ จากวัยรุ่นสู่ผู้ใหญ่นะครับ จากนั้นก็ตัดมาที่โลโก้นะครับขึ้นมา ของการต่อสู้กันของสองอสูรนะครับไฟ อสูรฟินิกซ์แล้วก็อสูรอีฟริกนะครับนะ อสูรแห่งไฟนะ อ่า ตัวอย่างวิดีโอก็ได้ระบุว่า เป็นคอนโซล Exclusive สำหรับเครื่อง PlayStation ห้า นะครับ นี่ ทำให้เกมเมอร์ดราม่ากันอีกแน่นอนว่า ทำไมไม่ลง พี ซี นะครับ ใช่ไหม ควรจะ Exclusive ไปก่อนนะจากนั้นเดี๋ยวก็ลง พี ซี ตามมาเช่นเดิมนะครับนะ จบสไลด์หน้านี้แล้วสไลด์หน้าต่อไปเลยครับนะ โอเคโอเคสิ่งที่ สรุปสิ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับในตัวอย่างเกมนะครับก็มีมนต์อสูรชีวานะครับ ที่ใช้พลังเวทน้ำแข็งนะครับเป็นธาตุน้ำใช่ไหม มีอสูรไททันด้วยนะครับ ในตัวอย่างเกมนะครับ อสูรไททันนี้น่าจะเป็นตัวแทนของธาตุดินนะครับ แล้วก็อสูรฟีนิกซ์แล้วก็อีฟริกนะครับซึ่งเป็นธาตุไฟทั้งคู่นะ เป็นธาตุไฟทั้งคู่นะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าที่จริงอสูรควรแต่ละธาตุควรมีแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อสูรธาตุไฟนี้มีสองตัวนะครับดังนั้นจึง เกิดเหตุการณ์ ชะตากรรมที่ต้องต่อสู้กันนั่นเองครับ อ่ะตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีตัวละครเอกนะครับ ซึ่งยังไม่ปรากฏชื่อนะ ส่วนนายน้อยเสื้อแดงนี้มีชื่อว่าโจชัวนะครับ มีตัวละคร รับใช้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วก็มีตัวละครสาวใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ของโจชัวหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็น หัวหน้าแม่บ้านนะครับไม่แน่ใจ อ่ะแล้วก็ไฮไลท์ก็คือตัวละครเอกตอนที่เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบหน้ากับตอนเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ แสดงว่า ตัวเอกจะต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆครับตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับสำหรับ Final Fantasy 16 นี้เนาะ แล้วก็จบที่โลโก้นะครับว่า ฟินิกซ์สู้กับอีฟริกนะครับ สรุปแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ มีการคาดเดาว่าตัวเอกกับนายน้อยโจชัวเนี่ยน่า น่าจะมีสายเลือดเดียวกันนะครับ เป็นสายเลือดของ summoner นะครับ หรือผู้อัญเชิญอสูรนะครับ แต่ไม่รู้ว่า พอมีสองคนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีอีฟริก มีฟินิกนะครับ ทำให้ชะตากรรมของพวกเขาเนี่ย ต้องห้ำหั่นกันหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าโจชัวเนี่ย อัญเชิญฟินิกออกมา หรือว่าอัญเชิญอีฟริกออกมานะครับ ส่วนตัวเอกของเรื่องนี่ก็ไม่แน่ใจว่าอัญเชิญ ฟินิกหรืออีฟริกเหมือนกันนะครับ ชาวเน็ตก็ หาข้อมูลกันนะครับ ต่างๆนานานะครับว่า ตกลงตกลงแล้วโจชัวอัญเชิญฟินิกหรืออีฟริกกันแน่นะครับ